ครับ ตัวแรงนะครับ ตัวนี้ ถึงจะมีไร่ถึงสองสามร้อยไร่นะครับ แต่ตัวนี้เอาอยู่นะครับ ผม เปลี่ยนผานใหม่นะครับ เข้าดีมากตัวนี้ครับ ไปแล้วครับ นี่เห็นไหมครับเขาจะเก็บร่องไม่ลึกมากนะครับ ฝั่งนี้เขาจะไปเบาๆนะครับ เพื่อจะให้ที่ตรงนี้ไม่อ่าเสมอกันนะครับ เวลายกร่องมันจะง่ายนะครับ เข้าไปหมดเลยนะครับ เพื่อให้น้ำที่มาจากถนนเนี่ย น้ำที่มาจากถนนเขาจะไม่ได้ผ่านไปครั้งเดียวนะครับ พอเราเปิดนี้จะเป็นร่องกับอ่าท้ายท้ายไอหัวไร่เลยนะครับ น้ำเขาก็จะออกมาตามร่องนะ ตามร่องนะครับ ก็จะไหลลงไปท้ายไร่นู่นเลยนะครับ
วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ถ่ายทำมาเพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรไร่มันสำปะหลัง ขอให้เกษตรกรทุกท่านรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องรถไถโคราช channel อีกแล้วนะครับผมพบกันประจำวันอาทิตย์และวันพุธของสัปดาห์นะครับผมหลายคลิปต่อหลายคลิปแล้วนะครับ ผมก็ไม่เคยมาถ่ายการเตรียมแปลงหรือการไถนะครับ ในการปลูกมันสำปะหลังเลย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำการพูดถึงการเตรียมแปลงแล้วการไถไร่นะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงสุดท้ายของฤดูกาลถอนแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นมันเดือนสี่เกือบทั้งหมดแล้วก็จะมีมันเดือนสิบเอ็ดด้วยนะครับ ทั้งหมดประมาณ สองถึงสามร้อย ไร่นะครับไถถอนล่าสุดเนี่ยนะครับสิบห้าไร่นะครับ ก็ได้มันราวๆเจ็ดสิบตันนะครับ ก็ให้ผลผลิตน้อยนะครับ เนื่องจากเนี่ยหลายๆพื้นที่ถ้ามีใครมีที่ใกล้ต้นยางนะครับ นี่แหละครับก็จะเป็นผลเสียนะครับประมาณ สี่ถึงห้า แถวนะครับ จะไม่ค่อยเป็นหัวเลย อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ถอนไม่ได้ทำการถอนนะครับ เนื่องจากเขาไม่มีหัวก็ต้องปล่อยเขาไว้ก่อนอ่าเดี๋ยวเขามาเก็บหญ้าเสร็จก็ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวแล้วก็ฉีดพ่นทางใบ ก็เป็นมันสองปีอาจจะมีหัวให้นะครับ ถ้าถอนตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรเลย ก็เป็นพื้นที่ยาวประมาณ สองถึงสาม ไร่เลยคิดว่านะครับอ่าประมาณสองไร่เลยนะครับ ผมที่ที่เสียไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปล่อยไว้สองปีอาจจะได้ผลผลิตก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาดูในปีถัดไปนะครับ ส่วนแปลงนู้นแปลงที่เคยมาถ่ายนะครับ ตอนนั้นที่ได้มันสำปะหลัง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ปลูกสวยงามแล้วตอนนี้นะครับ สวยงามแล้วตอนนี้ไอ้แปลงนี้ล่าสุดที่เป็นแปลงมันพวงเพชรนะครับ ไม่ได้มาถ่ายนะครับ เนื่องจากฝนตกต่อเนื่องตอนนั้น ก็บวกกับไม่มีเวลานะครับ เขาก็เลยถอนออกไปก่อนนะครับ ก็ได้มาถ่ายเอาตอนเตรียมแปลงนะครับ เตรียมแปลงเดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศการไถไร่นะครับ แปลงนี้เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ แล้วก็มีการรองพื้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่ทุกครั้งก่อนปลูกนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันครับ นี่นะครับผมการเตรียมแปลงก็คือทุกครั้งที่จะไถนะครับ ก็จะมีการลงปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่แกบนะครับ นี่นะครับ ก็จะลงทุกๆครั้งที่จะ ทำการเตรียมแปลงนะครับ อ่ามันสำปะหลังแปลงนี้เป็นดินร่วนปนทรายนะครับ นี่นะครับ นี่เลย ดินจะฟูดีนะครับ แต่ถ้า ช่วงไหนที่ฝนชุกเขาก็อาจจะเกิดการเน่าง่ายนะครับ แต่ตอนนี้ดินน่าปลูกมากครับ ดินฟูสวยมากเลยตอนนี้นะครับผม ไถ เป็นรถไถคูโบต้านะครับ รุ่นสามสิบหกแรงนะครับ ไถได้ลึกมากนะครับ เนื่องจากดินเขาฟูสวยนะครับ นี่แปลงนี้สิบห้าไร่ไถเตรียมไว้ก่อนนะครับพรุ่งนี้ถึงจะมายกล่องปลูกนะครับผมผมนี่คือแปลงที่ถอนไปก่อนหน้านี้ที่ผมมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ที่ได้ มันสำปะหลังในช่วงนั้นที่ถอนก็อยู่ในช่วงหน้าแล้งพอดีนะครับ เขาถอนได้เปอร์เซ็นต์ที่ดีนะครับ ระบบหัวก็พอใช้ได้นะครับ ช่วงนั้นถอนไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า เตรียมแปลงปลูกแล้วก็ปลูกเลย ก็มันสำปะหลังก็โตคุมหน้าดินได้สวยงามแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มีใบด่างปะปลายนะครับ ส่วนแปลงนี้มาไม่ทันจริงๆ มาไม่มาถ่ายมันสำปะหลังสายพันธุ์พวงเพชรไม่ทันจริงๆครับ นี่นะครับ ก็กำลังเตรียมแปลงปลูกอีกแล้วนะครับ ดินสวยมาก ดินฟูสวยมากนะครับผม มาแล้วครับ รถไถของเรานะครับ ตัวแรงนะครับ ตัวนี้ ถึงจะมีไร่ถึง สองสามร้อยไร่นะครับ แต่ตัวนี้เอาอยู่นะครับผม เปลี่ยนผานใหม่นะครับ เข้าดีมากตัวนี้ครับ ไปแล้วครับ นี่ครับเราเรามารีวิวผานไถกันนะครับ ของ อ่าคูโบต้าสามสิบหกแรงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ผานไถใบยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ถือว่าใช้ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ใช้ใหญ่เท่าๆกับรุ่นห้าสิบแรงเลยนะครับ นี่นี่สำหรับใครที่ว่ากำลัง อยากเปลี่ยนสปริงอ่าขัดท้ายนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกสปริงรถปิกอัพนะครับ รถกระบะนะครับ นี่เห็นไหมครับ สปริงใหญ่มาก แล้วก็จะยันดีนะครับสำหรับพื้นที่ใดพื้นที่ใดที่เป็นดินร่วนดินทรายอย่างนี้นะครับ นี่เกิดจาก การทำไร่เยอะนะครับ ก็จะได้ปรับปรุงแก้ไข ส่วนของผานนะครับ เพื่อให้เข้ากับสภาพดินของ อพื้นที่ของเรานะครับ นี่ก็เป็นอีก เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งอย่างที่อยากแนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลัง ใช้ผานรถไถที่ยัง ไถไม่เข้าบ้างหรือเข้าบ้างอย่างนี้นะครับก็ลองเปลี่ยนตามนะครับตัวนี้สามสิบหกแรงครับ ใช้ใบยี่สิบสี่นิ้วเลยนะครับถือว่าเป็นใบใหญ่พอสมควรนะครับผม ไถเข้าดีนะครับนี่ดินก็ฟูสวยเลยนะครับนี่ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ มาแล้วนะครับผมนี่นะครับเป็นรถไถ คูโบต้าสามสิบหกแรงนะครับแบกผานใบยี่สิบสี่เลยแต่ก็ยังวิ่งตรง เลยนะครับผม ถือว่า กินสบายๆนะครับพื้นที่สิบห้าไร่ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะครับ ประมาณครึ่งวันนะครับพื้นที่สิบห้าไร่ตรงนี้นะครับ คูโบต้าสามสิบหกแรงนะครับใช้งาน ต่อเนื่องมากช่วงนี้เพราะว่าถอนมันปลูกมันถอนมันปลูกมันอยู่ตลอดนะครับ นี่ ผานใหญ่มากครับ จริงๆเห็นหลายๆคนนะครับสามสิบหกแรงเขาจะใช้แค่ใบยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองนิ้วนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ก็ใช้ได้นะครับ ถ้างานไร่เนี่ยยี่สิบสี่จะโอเคกว่าถ้าเป็นงานนายี่สิบสองนะครับจะจะ พวนสวยนะครับ รองพื้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับมันสำปะหลังจะ ลงหัวได้ดีนะครับ ทุกๆแปลงนะครับ จะต้องรองพื้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่แกบในการเตรียมแปลงปลูกนะครับ นี่แหละครับพื้นที่ทำมันสำปะหลังตอนนี้ไถเสร็จแล้วนะครับแต่ตรงนี้มันยังเป็นเขาเรียกว่ามันสูงมันต่ำไม่เท่ากันนะครับก็จะไถ อ่าถอยลงมาแล้วก็เพื่อจะปรับผาน ให้ให้ร่องน้ำเนี่ยมันจะไม่ได้ไม่ลึกมากนะครับที่จะได้ไม่ ที่จะได้เสมอกันนะครับผม เรามาดูเขาเก็บงานกันยังไง นี่เห็นไหมครับเขาจะเก็บร่องไม่ลึกมากนะครับฝั่งนี้เขาจะไปเบาๆนะครับ เพื่อจะให้ที่ตรงนี้ไม่อ่าเสมอกันนะครับเวลายกร่องมันจะง่ายนะครับ ครับหลังจากเก็บร่องกลางไปแล้วนะครับก็ไปเก็บ อ่ามุมท้ายไร่นะครับทีนี้ ก็มาไถเปิดเข้านะครับเปิดเข้าให้เป็นร่องน้ำฝั่ง ไร่นี้นะครับก็จะมีเสาแดนอยู่นะครับแต่ก็เป็นที่ที่ของ ที่เจ้าของเดียวกันนั่นแหละครับ แต่วิธีไถกลับเขาจะเลือก เลือกที่จะ ไถเปิดกลับมานะครับเพื่อให้เป็นร่องน้ำไว้ระบายน้ำนะครับผมในยามที่ฝนตกหนักนะครับ นี่ก็เป็นวิธีเก็บงานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับบางคนก็เก็บ ร่องกลางออกมาเพื่อเปิดเป็นร่องน้ำกลางไร่นะครับแต่อันนี้เปิดไว้แล้วนะครับกลางไร่เปิดไว้แล้วนะครับทีนี้ก็มาเก็บร่องข้างๆนะครับเพื่อให้เป็นร่องน้ำ ไว้ระบายน้ำ ช่วงหน้าฝนนะครับผม กำลังมาแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเดี๋ยวเราดูร่องน้ำตอนไถเสร็จนะครับ นี่นะครับ นี่เราก็จะมาเก็บหัวงานนะครับโดยการเปิดเข้านะครับ นี่ร่องร่องน้ำเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อให้น้ำไหล ลงไปท้ายไร่นะครับจะได้ไม่ขังนะครับ นี่ ร่องแรกนะครับจะเปิดเข้าไปหมดเลยนะครับเพื่อให้น้ำที่มาจากถนนเนี่ยน้ำที่มาจากถนนเขาจะไม่ได้ผ่านไป ครั้งเดียวนะครับพอเราเปิดนี้จะเป็นร่อง กับ อ่าท้ายท้ายไอหัวไร่เลยนะครับน้ำเขาก็จะออกมาตามร่องนะตามร่องนะครับก็จะไหลลงไปท้ายไร่นู่นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งบางพื้นที่ก็ถ้าดินถ้าที่เสมอเขาจะเปิดออกให้เสมอกับที่นะครับ แล้วก็จะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเปิดร่องทุกคนครับ เปิดร่องน้ำทุกคนนะครับ นี่การเก็บหัวงานนะครับผม นี่การเก็บหัวงานนะครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาเก็บ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บงานเองนะครับเหลือสักนิดนึงวันนี้เดี๋ยวขอเก็บงานช่วยเพื่อนนะครับสนุกสนุกนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บงานกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะขอเก็บงานก่อนนะครับ นี้นะครับ เป็นร่องน้ำไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ยกร่องร่องตรงนี้ก็จะกลายเป็นร่องที่สูงขึ้นนะครับ เพื่อกันไม่ให้น้ำอาจ ท่วมจากที่สูงไหลมาลาด เอาดินถมต้นมันนะครับเพราะปกติถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ มันสำปะหลังของเราจะโดนน้ำไหลลาดมาจากที่สูงนะครับแล้วต้นมันของเราจะโดนฝังลึกนะครับไม่ค่อยเป็นหัวนะครับการเปิดร่องน้ำอย่างนี้ก็จะทำให้ พื้น มันสำปะหลังของเราไม่ค่อยโดน น้ำ พัดเอาดินมาถมนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้สิบห้าไร่นะครับผม ครับผมหลังจากที่เก็บหัวงานเสร็จนะครับ นี่ก็จะเป็นการเปิดร่องน้ำเพื่อให้ เพื่อให้น้ำไหลออกไปบริเวณท้ายไร่นะครับ ก็เป็นการเปิดเข้านะครับ การเก็บการเก็บก็คือการถอยนะครับ ถอยมาดึงจาก หัวไร่อีกฝั่งหนึ่งมาถึงหัวไร่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อการดึงดึงสัตว์เข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการเก็บหัวงานง่าย ๆนะครับ วันนี้ก็ไถทั้งหมด สิบห้า ไร่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทำคลิป เกี่ยวกับการไถไร่นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเกร็ดความรู้ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรไร่มันนะครับ ผมครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องรถไถโคราช channel ตามคลิปดีๆ ตามคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับมันสำปะหลังและราคามันสำปะหลังออกมาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ